สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าฟันเปรี้ยงสี่กรกฎาคมวันแตกหัก จตุพรชำแหละแผนเพื่อไทยทำประชาชนเดือดลงถนน เนื้อหาใจความนะครับนายจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ชื่อตอนคือจบที่สภาหรือถนน แล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่า ไม่มีความจริงใจไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนในการเลือกตำแหน่งประธานสภาแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นให้ประชาชนเนี่ยพากันลงสู่ถนนด้วยอารมณ์ไม่พอใจกัน สถานการณ์ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมจนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ สภากับมวลชนลงถนนจะกลายเป็นสิ่งคู่กันนะครับเพราะว่าการเลือกประธานสภาวันที่สี่กรกฎาคม ถัดไปวันที่สิบสามกรกฎาคมก็จะเลือกนายกรัฐมนตรีดังนั้นจุดเริ่มต้นความวุ่นวายทางการเมืองย่อมมาจากสภาขึ้นอยู่กับพรรคเพื่อไทยว่าจะมีความตรงไปตรงมากับการโหวตลับเลือกประธานสภาหรือไม่เป็นปัจจัยชี้ขาดตรงนี้ นอกจากนี้เนี่ยนะครับการที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเดินทางไปอังกฤษหอบสังขารเดินแต่ละก้าวเนี่ยยังยากลำบากเลยนะครับยังจะต้องเดินทางไกลแล้วก็อ้างว่าไปดูม้าแข่งซึ่งเป็นสิ่งที่แปลกใจอย่างยิ่ง แต่เอาละครับ มีกระแสคาดการณ์ถึงการไปพบกับทักษิณชินวัตรเพื่อหารือเกี่ยวพันกับเรื่องการเลือกประธานสภาและนายกรัฐมนตรีแต่ยังไม่มีใครออกมายอมรับหรือปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยโดยส่วนตัวผมว่านายสุชาติตันเจริญซึ่งย้ายมาจากพรรคพลังประชารัฐแล้วก็มาอยู่กับพรรคเพื่อไทย นายสุชาติมีชื่อติดโผอยู่ในอันดับต้นๆในตำแหน่งนี้ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเนี่ยแอบไปรายงานตัวเป็นสสที่สภาหลังจากเลยเวลาปิดทำการไปแล้วนะครับแล้วก็พยายามจะไม่ให้สื่อมวลชนเนี่ยรู้ แล้วก็รีบเร่งกึ่งวิ่งกึ่งเดินหนีไม่ให้สัมภาษณ์นักข่าวจึงเป็นพฤติกรรมที่ไม่ปกติสะท้อนอาการทางใจที่หลบซ่อนบางสิ่งบางอย่างอยู่ สิ่งที่น่าแปลกใจครับคือถ้าหากว่าไม่มีลับลมคมในแล้วเนี่ยนะครับนายสุชาติจะหลบหน้าสื่อมวลชนทำไมครับ ต้องเปิดใจให้สัมภาษณ์สิครับในตำแหน่งประธานสภาเอาไว้ชัดเจนมาเลยครับตรงไปตรงมาจะได้หมดสิ้นความกังขาว่าถ้ามีคนเสนอชื่อขึ้นมาแข่งกับพรรคก้าวไกลและจะรับหรือไม่รับตำแหน่งนี้ ดังนั้นพฤติกรรมแอบแอบหลบหลบซ่อนซ่อนย่อมสะท้อนถึงความต้องการที่อยู่ภายในใจได้เป็นอย่างดี พฤติกรรมหลบซ่อนเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความสงสัยให้กับผู้คน หากต้องการเป็นประธานสภาก็ควรจะบอกประชาชนไปตรงๆเลยครับ ดังนั้นนายสุชาติที่มีชื่อในตำแหน่งประธานสภาเนี่ยควรจะแสดงความสง่างามว่าจะรับหรือไม่รับบอกออกมา ทั้งที่นายชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกปัดไปแล้วนะครับว่าถ้าได้รับการเสนอชื่อเข้าแข่งขันก็จะถอนตัวทันที เชื่อว่าในการโหวตลับเลือกประธานสภาวันที่สี่กรกฎาคมนี้เนี่ย ถ้าหากว่านายสุชาติเป็นประธานสภาแล้วต่อมาวันที่สิบสามกรกฎาคมพลเอกประวิตรได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเปิดเผยโอกาสที่มวลชนไม่พอใจจะลงมาเต็มถนนเนี่ยย่อมมีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ยากนะครับที่จะประเมินว่าหลังจากวันที่สี่กรกฎาคมไปแล้วเนี่ยมวลชนจะมาชุมนุมกันมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้าหากว่ามีประชาชนลุกลามมากขึ้นและปักหลักต่อเนื่องแล้วแล้วก็วันที่สิบสามกรกฎาคม จะได้เปิดสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่ล่ะครับ คงไม่สามารถที่จะไปประเมินสถานการณ์ได้ถูกต้องนะครับชนวนใหญ่ที่จะเรียกมวลชนมาลงถนนย่อมมาจากการประชุมสภาในวันเลือกตั้งประธานสภา ถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยมีความชัดเจนตรงไปตรงมาผู้บริหารพรรคกับสมาชิกพรรคตัดสินใจไปในทิศทางเดียวกันคนลงถนนอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ แต่การเมืองช่วงนี้เนี่ยมันเป็นการเมืองที่ถูกออกแบบให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นปัญหาไงครับ ดังนั้นจึงไม่มีหรอกครับความตรงไปตรงมากับประชาชนเสียงสมาชิกยังต้องการให้ประธานสภาเป็นของเพื่อไทยสิ่งนี้แหละครับมันคือแรงกระตุ้นให้คนเนี่ยมาลงถนนให้มากขึ้น เมื่อพรรคเพื่อไทยสร้างปัญหา แบบไม่ตรงไปตรงมาทางการเมืองแล้วเนี่ยนะครับย่อมทำให้เกิดความวุ่นวายตามมาด้วยเท่ากับเป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งกับการเปิดประตูให้รัฐประหารได้ ดังนั้นสี่กรกฎาคมนี้สภาจะก่อให้บ้านเมืองเนี่ยเข้าสู่จุดถอยหลังหรือไม่ ยังยากต่อการประเมินจำนวนประชาชนที่จะลงบนท้องถนนจะมากน้อยเพียงใดก็ยากต่อการประเมินด้วยเช่นกัน ส่วนเพื่อไทยกลับไปกลับมาทางการเมืองเสมอจนยากจะเข้าใจได้นะครับว่าเอาอย่างไรในตำแหน่งประธานสภา แต่ถ้าเกิดนายสุชาติได้เป็นประธานสภาก็คงไม่แปลกใจหรอกครับเพราะว่าเสียงจากพรรคเพื่อไทยบางส่วนจำนวนมากเนี่ยต้องเทให้กับนายสุชาติแน่ๆถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะได้เข้าสภากันหรือเปล่า อย่าประมาทกับการตัดสินใจของประชาชนนะครับชนวนการโหวตเลือกประธานสภาเนี่ยนะครับจะเป็นจุดดึง ประชาชนให้ลงถนนจนนำไปสู่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแบบย้ายขั้วผิดคำสัญญาและไม่มีความจริงใจกับประชาชนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบ้านเมืองจะไม่ปกติเลยนะครับ